สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับลูกแก้วในช่อง YouTube บอยรถบ้านเพชรบุรีนะคะ วันนี้นะคะแก้วมีรถ 11 ที่นั่งนะคะ มารีวิวให้ทุกคนชมกัน บอกเลยว่าคันนี้เพิ่งเข้ามา และแน่นอนว่าเลขไมล์น้อยมากมาพร้อมกับราคาที่จับต้องได้ค่ะ นั่นก็คือเจ้าคันนี้เลยค่ะ Hyundai H1 2.5 Elite ปี 2015 ค่ะ สำหรับวันหยุดยาวในช่วงนี้นะคะ หยุดกันยาวๆ 4 วันเลย หลายๆ คนอาจจะมี plan ที่เที่ยวไว้แล้วนะคะ แต่ว่าหารถนะคะสักหนึ่งคันไปเที่ยวกันกับครอบครัวนะคะ คันนี้ลูกแก้วเลยหยิบมารีวิวกันแบบรวดเร็ว เพราะว่ารถเพิ่งเข้ามานะคะสำหรับเจ้าของเดิมนะคะ คันนี้นะคะเป็นรถของคุณหมอค่ะ คุณหมอเขาซื้อสดมานะคะ เป็นรถบ้านแน่นอนใช้งานมือเดียวนะคะ แล้วก็สภาพเนี่ยสวยกริบมากเลขไมล์คันนี้อยู่แค่ 21,000 กว่ากิโลเท่านั้นค่ะสำหรับคันนี้นะคะเขามาพร้อมกับเล่มนะคะ พร้อมโอนเลยไม่ว่าจะซื้อสดหรือว่าจัดไฟแนนซ์นะคะ บอกเลยว่าสะดวกสบายมากๆในเรื่องเอกสารนะคะ แล้วก็กุญแจนะคะมีมาให้ 2 ดอกค่ะ กุญแจ 1 แล้วก็กุญแจสำรอง 1 นั่นเองค่ะ แล้วก็บอกเลยว่าถ้าลูกค้านะคะ เครดิตดีเอกสารครบนะคะ อนุมัติไวมากๆนะคะ มาพร้อมกับสิ้นปีนี้นะคะ บอยรถบ้านมีแคมเปญช่วยผ่อนสูงสุดถึง 10,000 บาทกันเลยทีเดียวนะคะ ใครที่กำลังสนใจบอกเลยว่าคันนี้พลาดไม่ได้เลยค่ะ เดี๋ยวแก้วนะคะ พาทุกคนมาชมรอบๆคันกันดีกว่าว่าเจ้าฮุนไดคันนี้เนี่ยมีความสวยงามอย่างไรบ้างค่ะ สำหรับเจ้าคันนี้นะคะ มาในสีเทาสวยงามแบบนี้เลยนะคะ ด้านหน้านะคะเป็นกระจังหน้าโครเมียมค่ะ เป็นเส้นแนวนอนนะคะ หล่อๆมาเลยเนาะแล้วก็ดวงไฟด้านหน้านะคะ เป็นไฟฮาโลเจนค่ะ มาพร้อมกับไฟตัดหมอกคู่หน้าเลย สภาพนะคะสวยงามมากๆเลยนะคะ ด้านข้างของเขามาในล้อแม็กขนาด 16 นิ้วค่ะ มาพร้อมกับกระจกปรับไฟฟ้ามีไฟเลี้ยวให้ในตัวด้วยนะคะ แล้วก็มีกันสาดนะคะ ด้านบนมาให้ที่ประตูด้านคนขับนั่นเองค่ะ คันนี้นะคะเจ้าของเดิมเนี่ยแจ้งว่าซื้อมาแล้วก็ไม่ค่อยได้ขับใช้งานนะคะ อาจจะขับไปแค่ซื้อกับข้าวหน้าปากซอยเท่านั้นเองนะคะ รถปี 2015 นะคะ มาพร้อมกับเลขไมล์อยู่ที่ประมาณ 21,000 กว่ากิโลเท่านั้น บอกเลยว่าคันนี้เนี่ยใช้งานมาน้อยมากๆจริง ๆ เลยนะคะสำหรับด้านหลังนะคะเขามีสปอยเลอร์มาให้พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ 3 เลยนะคะ แล้วก็มีเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมาให้ถึง 4 จุดด้วยกัน มาพร้อมกับกล้องมองหลังเลยค่ะคันนี้ด้านหลังนะคะ ก็สวยงามคมกริบไม่มีการไปชนท้ายอะไรมาแน่นอนนะคะ แล้วก็ภายในเนี่ยสวยงามมากๆเลยนะคะ เดี๋ยวแก้วนะคะ จะพาทุกคนเข้าไปดูภายในรถกันค่ะ ไปกันเลยค่ะ ตอนนี้แก้วก็อยู่ภายในห้องผู้โดยสารเจ้า Hyundai H1 คันนี้เรียบร้อยแล้วนะคะ สิ่งแรกที่อยากจะให้กล้องซูมให้ดูนั่นก็คือเลขไมล์ของเจ้าคันนี้ค่ะ อย่างที่บอกไปนะคะว่าเลขไมล์คันนี้อยู่ที่ 21,000 กว่ากิโลเท่านั้นนะคะ เดี๋ยวแก้วจะให้กล้องซูมเข้าไปให้ชัดๆเลยนะคะ ว่าเลขไมล์คันนี้เนี่ยเลขไมล์แท้แน่นอนนะคะ ไมล์น้อยจริงๆนะคะสำหรับคันนี้นะคะพวงมาลัยของเขานะคะ เป็นพวงมาลัยหนังนะคะ แล้วก็เป็นพวงมาลัย multifunction ด้วยนะคะ สามารถควบคุมนะคะ หน้าจอเครื่องเล่นของเราได้ที่ปลายนิ้วสัมผัสเลยค่ะ คอนโซลด้านหน้าของเจ้าคันนี้นะคะ มาในสีเทาเข้ม มีการตัดสลับลายไม้นะคะ สวยงามมากๆเลยนะคะ เพิ่มความหรูหราให้เจ้ารถคันนี้นั่นเองค่ะสำหรับเครื่องเล่นเครื่องเสียงของคันนี้นะคะ เป็นหน้าจอสัมผัสนะคะของ Sony เลยนะคะ แล้วก็เป็นระบบเสียงของ Dolby นะคะ สามารถเชื่อมต่อ CD DVD ได้นะคะ แล้วก็เล่น FM AM ฟังเพลงได้แน่นอนนะคะ USB AUX นะคะ มีมาให้ครบคันเลยค่ะ แล้วก็อย่างที่แก้วบอกไปนะคะ ว่าเจ้าคันนี้เนี่ยมีกล้องมองหลังมาให้ด้วยนะคะ เมื่อเราเข้าเกียร์ถอยนะคะ ภาพก็จะขึ้นที่หน้าจอของเราเลยค่ะ บอกเลยว่าในการเข้าถอยจอดนะคะทำงานควบคู่กับเซ็นเซอร์หลังเนี่ยบอกเลยว่าไร้กังวลแน่นอนค่ะสำหรับเจ้าฮุนไดคันนี้ สำหรับแอร์ของคันนี้นะคะ ก็เป็นแอร์แบบ manual ค่ะ สามารถปรับได้ตามใจเราเลยนะคะ ซึ่ง ที่ติดตั้งแอร์ก็จะอยู่ใต้ระบบเสียงหน้าจอของเรานั่นเองค่ะ แล้วก็คอนโซลด้านหน้าที่เขาออกแบบมานะคะ เป็นการออกแบบที่ให้ความรู้สึกเหมือนว่าห้องโดยสารด้านหน้าเนี่ยกว้างขวางมากขึ้นนั่นเอง เพราะว่าเขานะคะ เว้นช่องไว้ตรงนี้นะคะ สามารถนั่งตรงนี้ได้อีกหนึ่งท่านเลยนะคะ ปกติรถของเราเนี่ยจะสามารถนั่งได้2ท่านด้านหน้าใช่ไหมคะ แต่ว่าคันนี้เนี่ยถ้ามีเด็กเล็กนะคะ หรือว่าผู้หญิงตัวเล็กๆ ผู้ชายตัวเล็กๆ สามารถนั่งที่เบาะกลางตรงนี้ได้เลยนะคะ โดยการที่เราสามารถเปิดนะคะ ถาดรองตรงนี้นะคะขึ้นมานะคะ เพื่อที่จะเพิ่มเป็นที่นั่งได้อีกหนึ่งที่นั่นเองค่ะ ถ้าสมมุติว่าเราไม่ได้ใช้งานนะคะ ถาดรองเมื่อกี้ก็มีหลุมวางแก้วน้ำให้เรานะคะ วางของวางเครื่องใช้ได้เลยค่ะสำหรับด้านหน้านะคะ เขามาพร้อมกับถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะทำงานควบคู่กับระบบเบรก ABS ค่ะ คันนี้บอกเลยว่าพละกำลังอยู่ที่ 175 แรงม้ากันเลยทีเดียวนะคะ เครื่องยนต์ 2.5 ลิตรค่ะ ใครที่แบบว่าขับคันนี้บอกเลยว่าสะดวกสบายแน่นอนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูห้องผู้โดยสารด้านหลังกันบ้างดีกว่านะคะ ว่าสวยงามอย่างไรบ้างไปกันเลยค่ะ สำหรับคันนี้นะคะเขามาในเบาะหนังนะคะ สีครีมทั้งคันเลยนะคะ แล้วก็สภาพเบาะเนี่ยสวยงามมากๆนะคะ ไม่มีฉีกขาดหรือว่าชำรุดเลยนะคะ เพดานของเขานะคะ ก็คุมโทนสีครีมมาเช่นเดียวกันค่ะ บอกเลยว่าความรู้สึกในห้องโดยสารนะคะ ให้ความหรูหรามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้ที่แก้วบอกไปว่าเขาเป็นรถ 11 ที่นั่งนะคะ ก็สามารถนั่งได้ 11 ที่นั่งจริง ๆ ค่ะ หรือว่าถ้าเรานะคะ จะไม่นั่ง 11 ที่นั่งเราสามารถพับเบาะกลางได้นะคะ แบบนี้เลยนะคะ หนึ่งอย่างนะคะที่เราพับเบาะแล้วเราจะใช้งานก็คือเข้าไปนั่งด้านหลังนั่นเองค่ะ หรือว่าเราจะพับลงมานะคะ เพื่อที่จะเป็นถาดวางของวางแก้วน้ำนะคะ ของกินจุกจิกนะคะ ตรงนี้สามารถ support ได้เลยนะคะ แล้วก็สามารถนะคะเปิดขึ้นมาเป็นที่นั่งได้นะคะ แล้วก็ฟังก์ชันด้านหลังที่เขามีมาให้นะคะ ก็จะเป็นหน้าจอด้านบนค่ะ เป็นหน้าจอนะคะที่สามารถเล่นนะคะ เล่นหนังเปิดเพลงฟังเพลงได้เลยนะคะ และอีกหนึ่งอย่างสำหรับคันนี้ก็คือแอร์3ตอนนั่นเองค่ะ บอกเลยว่าห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยไม่ร้อนแน่นอนนะคะ ตอนนี้แก้วนั่งอยู่นะคะ ที่ห้องโดยสารแถวที่2เนอะบอกเลยว่าแอร์เนี่ยเย็นมากๆนะคะ เพราะว่าแอร์ของเขาเราสามารถปรับได้เองนะคะ ปรับระดับได้ด้วยนะคะ แล้วก็นี่เลยมีปุ่มปรับแอร์ให้นะคะ มีไฟที่ห้องโดยสารให้ด้วยนะคะ ไฟด้านหน้าไฟตรงกลางนะคะ แล้วก็ไฟห้องโดยสารด้านหลังสุดเลยนะคะ และที่ตื่นเต้นมากก็คือไฟของเขายังไม่ได้แกะใช้งานเลยนะคะ มีพลาสติกนะคะ ปิดไฟมาแบบนี้เลยค่ะ รถปี 2015 นะคะ คันนี้บอกเลยว่าใช้งานมาน้อยมากๆจริงๆค่ะ ดูจากสภาพห้องโดยสารแล้วเนี่ย ด้านหลังเนี่ยบอกเลยว่าแทบจะไม่ได้นั่งเลยนะคะ ใครที่เห็นในกล้องแล้วรู้สึกว่าเอ๊ะแก้วพูดจริงหรือเปล่า สามารถเข้ามาดูรถได้ที่ร้านบอยรถบ้านได้เลยนะคะ เรายินดีให้เข้ามาดูนะคะ ให้ทดลองขับได้ที่ร้านเลยค่ะ สำหรับเจ้า Hyundai H1 2.5 Elite ปี 2015 คันนี้นะคะ ใครที่กำลังมองหารถ 11 ที่นั่ง รถครอบครัวนะคะ พาครอบครัวไปเที่ยวช่วงปีใหม่ช่วงวันหยุดยาวนี้นะคะ สามารถเข้ามาดูได้ที่ร้านบอยรถบ้านเลยนะคะ ตอนนี้รถจอดอยู่ที่สาขาเพชรบุรีนะคะ ก่อนจากกันไปนะคะ ขอฝากแคมเปญดีๆ โปรโมชั่นช่วยผ่อนสูงสุด 10,000 บาทจากบอยรถบ้านด้วยนะคะ สามารถเข้ามาคุยเงื่อนไขกันก่อนได้ที่ร้านบอยรถบ้านเลยนะคะสำหรับวันนี้แก้วต้องขอตัวไปก่อน อย่าลืมนะคะ มาที่บอยรถบ้านมีครบจบทุกรุ่น สวัสดีค่ะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ช่อง YouTube บอยรถบ้านด้วยนะคะ